ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย สวัสดีนะครับทุกคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครอบครัวพาเที่ยว S Family Trip สำหรับ EP นี้ก็ต่อจากที่เราเดินทางมาถึงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ พักผ่อนนะครับ ที่ Lotus Lake View Homestay นะครับ แล้วก็ ทานอาหารเช้าอะไรเสร็จก็ออกมาถ่ายรูปสวยๆนะครับกับ ถนน นะครับที่มีดอกคูณบานเหลืองอลามเต็มไปหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ออกเดินทางกันต่อ สำหรับวันนี้นะครับครอบครัวเราก็แพลนกันไว้ ที่จะไปเที่ยวกันเนี่ยอยู่ประมาณ 3-4 ที่นะครับ แต่ก็ต้องมาดูเวลากันอีกทีว่า เวลานะครับจะทันหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีเวลามากน้อยเพียงไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราเที่ยวกันเสร็จแล้วก็ต้องเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดปทุมธานีกันเลยนะครับ แต่ก็จะเที่ยวกันอยู่ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์นี่แหละนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ วนๆอยู่แถวนี้แหละ 3-4 ที่นะครับ ที่เราดูไว้ก็คือเป็นบริเวณใกล้ๆกันนะครับ ไม่ไกลกันมากนะแล้วก็สถานที่แรกนะครับที่ครอบครัวเรา จะไปเที่ยวกันนะครับ นั่นก็คือจะไปดูปล่องภูเขาไฟนะครับ เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็มีภูเขาไฟด้วยนะครับ ก็เลยต้อง ไปดูกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงลักษณะของภูเขาไฟเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง อยู่ห่างนะครับจากที่เราพักเมื่อคืนเนี่ย ประมาณ 8-9 กิโลแค่นั้นเองนะครับ ใช้เวลาในการขี่รถไม่นานมากนักนะครับ เราก็ มาถึงนะครับยังจุดหมายแรกของครอบครัวเราแล้วนะครับ นั่นก็คือปากป่องภูเขาไฟนะครับ และต้องบอกว่า มันต้องขึ้นเขานะ แน่นอน เพราะว่ามันคือภูเขาไฟนะครับ มันก็ต้องขึ้นเขาแน่นอนนะครับ แต่ว่า ระยะทางที่ขึ้นมาเนี่ยมันแค่เพียงประมาณกิโลเดียวนะครับ แต่ว่าทางมันเป็นทางเล็กๆนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่เขา จัดการจราจรนะครับจัดเส้นทางเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของ one way นะครับเลยทำให้ไม่ต้องกังวลกับรถที่สวนทางมานะครับ มันก็ทำให้การขับขี่นั้นง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นทางคอนกรีตตลอดนะครับ ไม่ได้ขึ้นมายากลำบากมากมายนัก พอมาเห็นนะครับปากป่องภูเขาไฟเนี่ยต้องบอกว่า อาจจะ ผิดไปจากที่คาดไว้นะครับ ไม่ใช่คาดไว้ที่เคยนึกไว้นะครับ ก็คือ ที่เราดูจากในหนังอะไรเงี้ยมันต้องเป็นภูเขาไฟสูงๆหัวแหลมๆตรงกลางเป็นหลุมกลมๆอะไรเงี้ยมีลาวาอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ นะครับ แต่ลักษณะนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกัน แต่มันไม่ใช่ว่าเป็นแบบแหลมเหมือนในหนังเลยนะครับ มันก็จะเป็น ปากป่องมันก็จะเป็นแอ่งนะครับ แล้วก็จะมี เหมือน ทางนะครับ ทางเดินของลาวานะครับ มันก็จะเซาะเป็นร่องนะครับ ให้เหมือนลาวาไหลผ่านไปในสมัยก่อนนะครับ รวมถึงหินบริเวณเนี้ยนะครับ จะแตกต่างกับหินทั่วๆไปนะครับ ลักษณะเนี่ยมันอาจจะมาจากเกิดจากที่โดนความร้อนนานๆนะครับ หรืออาจจะโดนแร่ธาตุอะไรข้างบนอะไรพวกเนี้ยนะครับ เลยทำให้ลักษณะของหินบริเวณด้านบนนี้นะครับ แตกต่างจากบริเวณอื่นๆ หลังจากที่เราชมความมหัศจรรย์นะครับของปล่องภูเขาไฟนะครับ อย่างที่ บอกไว้แล้วนะครับ ก็คือครอบครัวเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยมีภูเขาไฟด้วยนะครับ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ ได้มาเห็น ภูเขาไฟนะครับ ถึงแม้ว่า มันจะสงบแล้วก็ตาม แต่มันก็ยัง มี ร่องรอยนะครับของสิ่งมหัศจรรย์นะครับที่เคยเกิดขึ้น ในสมัยก่อนนะครับ ให้เราได้ชมนะครับ และเดี๋ยวเราก็คงต้อง เดินทางต่อกันนะครับ โดยขึ้นไปบนยอดเขากระโดงนะครับ ก็ เส้นทางก็เหมือนเดิมครับ จะเป็นทางวันเวย์นะครับ ก็ขี่ง่ายนะครับ ถึงแม้จะเป็นทางเล็กๆก็ตามนะครับ ก็ขี่ง่ายครับ ไม่อันตราย ขี่รถมาได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็ขึ้นมาถึงบนยอดเขากระโดงแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่มีแรงนะครับ มีกำลังนะครับ ก็สามารถเดินขึ้นบันไดมาได้นะครับ โดยที่จอดรถไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมานะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับ ถ้าใครจะเดินนะครับ แต่ว่าช่วงที่ครอบครัวเรามากันนี่ต้องบอกว่าอากาศร้อนมากๆ เดินคงไม่ไหวนะครับ พวกเด็กๆก็คงหอบแฮกๆพอดีนะครับ รวมถึงพวกเราด้วยนะครับ พ่อแม่ด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านบนนะครับ ก็จะมี พระสุภัทรบพิตรนะครับ ให้เราสามารถมาสักการะกราบไหว้ขอพรได้ รวมถึงสามารถชมวิวนะครับ บรรยากาศนะครับ จากบนยอดเขาลงไปด้านล่าง หลังจากที่เราสักการะพระสุภัทรบพิตรและก็ชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์นะครับ บนยอดเขากระโดงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ ซึ่งทางลงก็เหมือนเช่นเคยครับ ก็จะเป็นทางวันเวย์นะครับ ลงเขากระโดงนะครับ แล้วก็บริเวณสองข้างทางเนี่ยก็จะมีจุดให้แวะ พักนะครับ ชมวิวนะครับ รวมถึงมีพระพุทธรูปต่างๆเนี่ยอยู่บริเวณข้างทางเนี่ยหลายจุดเลยนะครับ ก็ถ้าใครที่มีเวลานะครับ ก็สามารถจอดแวะพักตามจุดต่างๆนะครับ ได้เช่นกัน สำหรับเขากระโดงเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ติด ริมถนนเลยนะครับ ก็คือจะเป็นถนนที่ เส้นที่จะวิ่งจากบุรีรัมย์นะครับ ไปยัง อำเภอประโคนชัยนะครับ อันนี้จะอยู่ติดถนนเลย รวมถึงสถานที่ที่ครอบครัวเรากำลังจะไปต่อกันนะครับ อันนั้นก็อยู่ ติดถนนเส้นนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเขากระโดงเลยนะครับ ต้องบอกว่าอยู่แทบ จะติดกันเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องลงจากเขาก่อน แล้วก็ มาวิ่งเส้นถนนเนี่ยครับ จากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ไปยังทางอำเภอประโคนชัยนะครับ ขี่รถมาได้นิดเดียวนะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับ เป็นวัดป่าวัดหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่า มีความสวยสดงดงามเป็นอย่างมาก ใช้เวลาเดินทาง ไม่นานมากนักนะครับ จากเขากระโดงนะครับ เราก็มาถึงที่วัดป่าเขาน้อยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่นะครับแน่นอนนะครับ ไฮไลท์สำคัญสำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือพระบรมธาตุเจดีย์ศรีสุวจคุณานุสรณ์นั่นเอง พระบรมธาตุเจดีย์นะครับก็โครงสร้างเนี่ยเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็ทาด้วยสีแดงนะครับแต่ถ้าดูไกลๆเนี่ยนึกว่าทำมาจากศิลาแลงเลยนะครับต้องบอกว่าสวยมากๆเลยเป็นอีกหนึ่งศิลปะนะครับก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ ปราสาทหินอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีลักษณะ ศิลปะของทางขอมโบราณนะครับแล้วก็ภายในนะครับ พระบรมธาตุเจดีย์เนี่ย ก็จะเป็นที่ ประดิษฐานนะครับของพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็รูปเหมือนของหลวงปู่สุวัจน์นะครับซึ่งหลวงปู่สุวัจน์เนี่ยต้องบอกว่าเป็น ที่เคารพนับถือนะครับของชาวบุรีรัมย์เลยนะครับก็จะเป็น พระสาย วิปัสสนากรรมฐาน นะครับก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นนั่นเอง บริเวณด้านล่างนะครับของพระบรมธาตุเจดีย์นะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับของหลวงปู่สุวัจน์นะครับก็จะมีพวก อัฐบริขารนะครับรวมถึงหลักธรรมคำสอนนะครับหนังสือธรรมะต่างๆนะครับของหลวงปู่สุวัจน์เนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลย สำหรับ EP นี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแต่ว่าทริปจังหวัดบุรีรัมย์ของครอบครัวเรายังไม่จบ ฝากติดตามรับชมใน EP ต่อไปว่าครอบครัวเราจะไปยังสถานที่ไหนของจังหวัดบุรีรัมย์กันอีก ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ